ไหนพี่ชิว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 
พี่พี่พี่รอดแล้วพี่รอดแล้วผีโคตรโหดเลย
อุ้ย โอ้ผีอ้า ผีจะปีนหลังคาขึ้นมา
มีคนอีกสองนาทีอีกสองนาที
เฮ้ยลอกเอือ ชิวชิวอ่ะ
พี่ตาหันหลังดิ พี่ตาหันหลังพี่ตาหัน
ชิชีต้า
อ้า
หลังดิ
ไม่ได้นะ
ยอุ้ยเขาจะได้เป็น
อันนี้สิบคนฆาตกร
จะโดนใครนะจะโดนใครนะ
ใครจะได้เป็นผี
ไอชิวแน่เลยไอชิวแน่
ฆาตก รสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นเกมผีนะครับแต่ว่าตัวพี่ชิวเรืองแสงมาก
เออชิว
ใช่ เนี่ยดูตัวพี่ดิตัวพี่คนสูงเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ว่า เฮ้ยผีมาดีแล้วอุ้ยเขาจะได้เป็น
อันนี้สิบคนฆาตกร
จะโดนใครนะจะโดนใครนะ
ใครจะได้เป็นผีฆาตก
ไอชิวแน่เลยไอชิวแน่
เฮ้ยโอ้
ร
เลยเอ้ยเอ้ย
ย พี่ได้เป็นโหเกิดเรื่องเป็นฆาตกรแล้วเมื่อกี้
เกือบแล้ว
อุ้ย
อุ้ยทำไมผีน่ารักจัง
เฮ้ยผีผู้หญิงเหรอเป็นผู้หญิงเหรอ
น่าน่ารัก น่ารักก็เข้าไปกอบมันดิ
ไม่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 
บานะ
ทุกคนอยู่ไหนกันทุกคนอยู่ไหนกัน
อุ้ยอุ้ยด่านนี้เฮ้ยด่านกว้าง ไม่กล้าเดินไปเก็บของที่โล่งๆเลย
ชิต้าคนแรกแน่
ว้าเจอผีแล้วครับทุกคน
ไงชิต้าโดนไล่แล้วเห็นไหมเนี่ยโอ้โห
ไม่โดนครับไม่โดน
อุ้ยแบบนี้มีห้องใต้ดินด้วยอ่ะ
แอบก่อนละกันแอบก่อนละกัน
จริง
ว้ายเจ๊
ว้ายเอ้าช่วยเพื่อนได้เฉยเลยอะไร
โอ้ ย
จะจุกผีจะจุกผีจะจุกผี
เนี่ย
ตกใจตกใจตกใจ
อุ้ยมีคนตาย
เฮ้ยมีคนตายมีคนตาย
แรงมาก
ชิบ
ผีโคตรโหดเลยผีโคตรโหด
ผี
เฮ้ย
เลย
อยู่ใกล้เจ๊ผีอยู่ใกล้เจ๊เจ๊หนีผีก่อนเจ๊หนีผีก่อนผีอยู่ใกล้เจ๊เห็นประตูแล้วเห็นประตูแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ชิบได้สามชิ้นแล้ว
เรื่องนี้
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะพี่ชิว
ไปช่วยเพื่อนไปช่วย
เอ้ยแล้วแข่งโดนนะ
เฮ้ยไล่ใจผี
เพื่อน
นี่นี่ตามหาพี่เร็วมาหาพี่เร็วมาหาพี่เร็ว
เออมีไล่ฆ่าคนอยู่ หนูมีของอยู่เก้าอ้ย่างแล้วก็มาดีผีก็แบบดีแบเลย
เฮ เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนไปช่วยเพื่อนเร็วไปช่วยเพื่อนเร็วชิต้า
ไปเลย
ทำไมรู้สึกว่าเวลามันถอยหลังช้าจังโอ้ยผีอยู่ใกล้เจ๊มาก
เฮ้ยหนูได้ของสิบอย่างแล้ว
ไอ้มันเฝ้ามันเฝ้าเพื่อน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 เฮ้ยมาแล้วมันไล่มาไล่มาไล่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรหนูจะฆ่าทำไมเนี่ยดีเร็ว
มาไล่พี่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 ชิต้ามาไล่พี่
เจ๊เจ๊ช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เอ๊ะ แอบแอบ
อ่า
ไปช่วยเพื่อน
แอบ
มันไล่มันไล่เขาอยู่มันไล่เขา
แล้วเพื่อนไปช่วยเพื่อนแล้ว
แอบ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 
อยู่ ตายเอ้ยตายเออ
แอบแอบ
เพื่อไอชิวไม่เป็นไรเจ๊ไม่ช่วย
เร็วมาช่วยเร็วมาช่วยเร็ว
รู้สึก
นี่ไง
ผีโคตรโหด
พี่ชิว
นี่ไงเพื่อนช่วย
เลย
หนูอยู่ไกลพี่ชิวอยู่หนูไป
เออ
โหโหโห
ไหนพี่ชิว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 
พี่พี่พี่รอดแล้วพี่รอดแล้วผีโคตรโหดเลย
อุ้ย โอ้ผีอ้า ผีจะปีนหลังคาขึ้นมา
มีคนอีกสองนาทีอีกสองนาที
เฮ้ยลอกเอือ อุ้ย
อีกสองนาทีอีกสองนาที
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยคานหนีผีก่อนช่วยด้วยขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยเพื่อนช่วยหนู
พี่ทางขวา
ผี
แล้วเพื่อนช่วยหนูแล้ว เฮ้ยมันจะมาแล้วผีจะมาแล้ว
โอ้ผีมันเก็บสามเลยมันเห็นมันเห็นมันเห็นเขาช่วยเพื่อนเลยช่วยเพื่อนเร็วช่วยเพื่อนเร็วช่วยเพื่อนเร็ว
เอ้ยเจ๊เจ๊ไปช่วยเจ๊ไป
ช่วยช่วยไปไป
ช่วยเพื่อนเร็ว
เจ๊ไป
ไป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 
ช่วยเพื่อนเร็วช่วยเพื่อนเร็วช่วยเพื่อนเร็วตายแล้วเร็ว มันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วพี่จะตายแล้วตาช่วยหน่อยช่วยหน่อยจะตายแล้ว
เจ๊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 วิ่ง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 
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ว้าย
จะตายแล้วมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยจะตาย
Run.
แล้วช่วยหน่อย
ไป
เฮ
จะตายแล้ว
ชิวเจ๊
้
โอ้ยผีผี
ย
ตายแล้วเออ
ผีฆ่าเจ๊ผีฆ่าเจ๊
เอาไปเร็วไม่นะไม่นะไม่
เร็ว เร็ว
พี่ตายแล้วพี่ตายแล้ว
นะไม่นะไม่นะไม่นะ
เร็วมีชิตา
เฮ้ยช่วยทันทันไหมทันไหม
พี่ตายแล้วว่าเออ
เออ เอออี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 
เฮ้ยหนูยังไม่ตายใครก็ได้ช่วยดี help me help me
น้ำแข็งโดนไล่น้ำแข็งโดนไล่น้ำแข็งโดนไล่ ตายตายตายเออเหอะ
เฮ้ยยังไม่ตายจุบดิ จุบดิสวยไปแล้วไปแล้วจ้าไป
เออ
จ้ามาเร็วมาเร็วหนีเร็วมาเร็ว
อ่า วิ่ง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 
ต้องรอดหนูต้องรอดหนูต้องรอด ไปแล้วจ้า
โอ้ชีต้ารอดคนเดียวชีต้ารอดคนเดียวเพื่อนตามมาชีต้าหันหลังดิ
ชิวชิวอ่ะ
ชีต้าหันหลังชีต้า
ชิ
หันหลังดิ
อ้ายบีบ
ชีต้าหันหลังชีต้าหันหลังดิ
บีบเฮ้ยไปเร็ว
เร็วเร็วเอ้ยโอ
ชนะคร้ับ
ชีต้ารอดคนเดียวเลยอ่ะ
โอ้ easy อุ่ะ
family ส ดๆอะไรเนี่ย
เออตายหมดเลยอ่ะชีต้ารอดคนเดียวอ่ะ
เอ็ม
มา สุ่มด่านละ นี่โหยด่านลงมาบ้าทุกคน นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้เลือกด่านเลือกด่านด้วย
อุ้ย
พี่ด่านลงมาลงมาบ้ากันไม่ชอบ
อ๋อ ด่านบ้าน
นี่เหรอ
ใช่
เชี่ยอุ้ย ด่านบ้านใช่ไหม
นี่สุดเป็นคนเป็นฆาตกรละถ้าถ้าสุดเป็นฆาตกร
เจ็บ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 
ไหนใครจะได้เป็นฆาตกร
ใครเอ่ยใครเอ่ยใครเอ่ย
เจ็บ
เอ้ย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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้
โอ้
โอ้
ย
โหย
ย
เกือบ
เกือบละเกือบละเกือบละ
เขาจะฆ่าเรา
อุ้ย วังเวงจัง
น่ากลัว
ในเวลาเหลือ
ไอ้ทุกคนจะรอดไหมเนี่ย
รอด
รอดแน
รอดแน่ๆรอดแนๆ
่ รอดแน่เนี่ยมัน่มีเวลาสิบวิเห็นปะฆาตกรยังไม่ออกมาสิบวินะเราวิ่งเก็บของได้
ได้แล้วทุกอย่าง เฮ้ยของของเยอะจังเลย
อุ้ยด่านนี้โคตรใหญ่อ่ะ
เฮ้ยใครเป็นไรใครเป็นไร
บอกยังไงบอกยังไง
กดชิปกดชิปกดชิปเฮ้ยมันเฝ้ามันเฝ้า
เฮ้ยเจ๊แดงเจ๊แดงมากเจ๊แดงมาก
มันเฝ้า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 
แดงสีเจ๊ก็อยู่ด้วยกันน่ะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมันมันเรียบร้อยเพื่อนชุบมันชุบมาแล้ว
ไปทำอะไรอยู่ข้างล่างอะจ้าน้องสาว
ฆาตกรมันเฝ้าฆาตกรมันเฝ้าเฮ้ยแต่เรามีเยอะเรามีเยอะเราอย่าไปกลัว
เอ้ยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปหวั่นอย่าไปหวั่น
ยังไม่ครบเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอะ
เออ
เจ๊เจ๊เออ
จริงเอง
อ่ะอ่ะเจ๊เจ๊
เอาน้ำแข็งล้มมา
ใช่
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
จ้าเออเออน้ำแข็งไปช่วยแล้ว
โอ้ย พี่
เพื่อนก็ล้ม
สวย จึ๊บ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 
เพื่อน help เจ๊เพื่อน help เจ๊
ว้า วมันจ้า
แล้วจ้าล้มเหรอ
เฮ้ยไม่ล้ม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 แล้วเพื่อนชุบแล้ว เฮ้ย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 กระโดดไม่ได้เอ้ยไปแล้วจ้าไม่ช่วยใครแล้ว
จ้านี่ไง
เอาตัวรอดเป็นยอดดีครับทุกคน
อีกหนึ่งนาที
ผีผีตามเจ๊ผีตามเจ๊ผีตามเจ๊อีกแล้ว again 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 อ่ะ
จุก จุกดิจุกดิ จุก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 
เฮ้ย นึกว่าเพื่อนล้ม
น่ะตุย
อ้าว โหทำไมเจ๊ตายเร็วจังอ่ะ
เกือบตาย
ทำไมอุ้ยงุนหงิดอ่ะมันขึ้นปีนบันไดไม่ได้อ่ะ
ลาเจจุเอือเอ้ยชุบได้ชุบได้ช่วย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 ได้ผีไม่เฝ้า
เออ โอ้ยชิต้า อ้ามาไล่แล้ว
เออ พี่ชิวขี่สเก็ตบอร์ดหนี
พี่เอาออกมาใช้ไม่ได้
พี่พี่ชิวยืนรอผียืนรอผี
อู้
นอนรอ
พื้นพื้นวิดพื้นวิดพื้นวิดพื้น
อะไรเนี่ย
เอยเขาไปเถอะพี่ชิว
ครับหมอบหอบข้าวด้วยนี่
โคตรห้าว
โคตรเก่ง
ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมเลย ครั้งนี้ไม่ใช่หิวข้าวนะครับ ง่วงนอนครับทุกคน
ใช่อันนี้ดึกแล้วเนาะ
อะไรดีอ่ะ
ใช
เออหนีฆาตกรก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
่ ใช่ใช่งั้นเราไปพักนอนก่อนดีกว่า
จริง จริง
ใช่
ใช่ใช่ปาเจอกันครับทุกคนสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่สวัสดีครับบ๊ายบาย